ฉันจะเก็บเธอไว้ แม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่ กับการที่ไม่มี ฉันเข้าใจ ขอที ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ แม้เธอไม่ต้องการฉันเลย สักนิดเดียว ละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียว กับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ ว่าฉันอยู่คน เดียว อยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆนะครับ